เรามาต้อนรับดีไหม
ต้อนรับดีกว่า
แบบยิ่งใหญ่เลยดีกว่าไหม
อย่างยิ่งใหญ่เลยดีกว่า
พร้อมยัง พร้อมยังครับ แต่ผมยังไม่พร้อมจะเดินมาทางนี้
อ้าวเพื่อน
เปิดรุ่นจะได้ยิ่งใหญ่ไง
อ๋อโอเคโอเค
ตรงนี้ไม่เห็น
เมื่อกี้ก็ถือว่า เราเดินทางออกจากปราสาทมาแล้วเราเป็นเจ้าชายในปราสาท
ครับผม
เราเดินทางออกมาจากปราสาทใช่ไหม
ครับ
เราจะมาหาความเป็นตัวเองข้างนอกกัน
หาความเป็นตัวเอง อ๋อหายังไงอ่ะ
หายังไงก็หาที่คอนเสิร์ตนี้แหละเพื่อน
คุณชาย
โอเค
ครับผม
ทุกคนพร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วยินดีต้อนรับสู่ คอนเสิร์ตอะไรนะ ยอม ยินดีต้อนรับสู่ Gemini Fourth Run the World Concert
โอ้แทบแตก
เป็นไงยิ่งใหญ่อลังการไหม
ยิ่งใหญ่อลังการ
ครับผม